เพื่อนๆมีการ์ตูน one-shot ในดวงใจเป็นของตัวเองกันไหมครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมอ่านการ์ตูนมา ผมไม่เคยคิดเลยว่าการ์ตูนเพียงหนึ่งเล่ม มันจะทำให้ผมชื่นชอบและมีผลต่อชีวิตของผมได้มากขนาดนี้ ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง Look Back ครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นไป ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็ต้องมีการ์ตูน one-shot ในดวงใจเป็นของตัวเองกันอยู่แล้วแหละ ซึ่งไม่ว่าจะชอบเรื่องอะไรก็ตามเนาะ สุดท้ายมันก็คือความชื่นชอบของเรา การ์ตูน one-shot ที่ผมชื่นชอบที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยอ่านมาเลยเนี่ย มันก็คือเรื่อง Look Back ของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะ เจ้าของผลงานเดียวกับ Chainsaw Man และ Fire Punch ซึ่งโอ้โห ต้องบอกเลยว่า ผมซื้อมานะ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะรู้เกี่ยวกับอาจารย์ฟูจิโมโตะนะว่า อาจารย์แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคน art อยู่พอสมควร จนหลายๆ คนตั้งฉายาให้แกว่าคนบ้ากันเลยทีเดียว แต่หลังจากผมซื้อ Look Back มาแล้วอ่านจบ ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย จะเป็นการ์ตูน one-shot ในดวงใจของผมไปอีกนานเลยล่ะครับ คือมันว่าด้วยเรื่องราวของเด็กสองคนระหว่างฟูจิโนะกับเคียวโมโตะเนาะ ฟูจิโนะเนี่ยเธอมีความมั่นใจในพรสวรรค์ของตัวเอง ซึ่งเธอนั้นนะฮะก็เขียนการ์ตูนแก๊กสี่ช่องลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนเป็นประจำ ผลงานของฟูจิโนะเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจของเพื่อนร่วมชั้นมาก ใครอ่านไปต้องขำกลิ้งลิงกับหมา แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งฮะ อาจารย์เธอก็มาบอกว่า ขอแบ่ง airtime สักกรอบหนึ่งให้กับเคียวโมโตะสักหน่อยได้ไหม เคียวโมโตะเธอเป็นฮิคิโคโมริครับ ฮิคิโคโมริก็คือพวกเก็บตัวอยู่ในโลกของตัวเอง ซึ่งนั่นแหละฮะคือเคียวโมโตะ ฟูจิโนะก็ไม่ได้ติดอะไรนะฮะ ก็แบ่งพื้นที่ให้กับเคียวโมโตะได้วาดร่วมกัน แต่หลังจากที่ฟูจิโนะเห็นผลงานของเคียวโมโตะแล้วเนี่ย จากเดิมที่เป็นคนที่มั่นใจในความสามารถของตัวเองมากๆ มันก็กลายเป็นว่าไอ้ความมั่นใจของเธอนั้นเนี่ยพังทลายลงมา เพราะฝีมือการวาดของเคียวโมโตะเรียกได้ว่าโคตรเทพกันเลยทีเดียว นี่แหละฮะเหนือฟ้ายังมีฟ้าอย่างที่เขาว่ากัน และในขณะที่เธอสูญเสียความมั่นใจอยู่นั่นเอง วันหนึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้พบปะกัน แล้วอยู่ดีๆ คนที่วาดรูปโคตรสวยอย่างเคียวโมโตะกลับชื่นชมผลงานของฟูจิโนะซะอย่างนั้น มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งสองคนครับ ซึ่งแค่เรื่องย่อนะฮะก็บอกเลยว่ามันก็มัดใจผมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากๆเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันตรงกับชีวิตจริงของผมด้วยแหละครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเรื่องราวเรื่องนี้ มันน่าจะตรงกับชีวิตจริงของเพื่อนๆหลายๆคนก็ด้วย อย่างเช่นผมนะฮะก็มั่นใจในความสามารถสิ่งหนึ่งเหมือนกัน ว่าง่ายๆก็คือเหมือนกบในกะลานั่นแหละ จนวันหนึ่งผมก็ดันไปเจอของจริง เหมือนกับฟูจิโนะเจอเคียวโมโตะนั่นแหละครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องพยายามมากขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองมั่นใจและถูกยอมรับอีกครั้ง ฟูจิโนะก็เหมือนกันนะฮะ หลังจากเธอเจอเคียวโมโตะ เธอก็ก้มหน้าก้มตาฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วไอ้ช่องตรงนี้นี่แหละครับที่ผมดันชอบมากๆ ซึ่งมันไม่มีกรอบคำพูดอะไรใดๆเลยนะ แต่แรง Impact การกระทำอารมณ์ความรู้สึก มันสื่อมาถึงผู้อ่านอย่างผมได้ดีจริงๆ เรื่องนี้มันก็ยังแอบบอกพวกเราด้วยว่า มันไม่มีอะไรที่เรียบง่ายสวยหรูขนาดนั้นครับ เพราะฟูจิโนะไม่ว่าเธอจะพยายามฝึกฝนมากแค่ไหน แต่เหมือนฝีมือการวาดของเคียวโมโตะก็เหมือนจะทิ้งห่างเธอไปทุกที มันเลยทำให้เธอถอดใจในสิ่งที่เธอมั่นใจ และสิ่งที่เธอรักครับ โอ้โห แม่งโคตรตรงกับชีวิตของผมเลยว่ะทุกคน ตอนอ่านผมถึงกับอุทานออกมาเลยว่าอะไรมันจะตรงได้ตรงดีขนาดนั้นวะเนี่ย เพราะในช่วงระยะเวลาหนึ่งผมก็เคยทิ้งในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจ และสิ่งที่ตัวเองรักไปด้วยเหมือนกันครับ โลกตอนนั้นคือมันเหมือนกับไม่มีสีสันเลย ทั้งสูญเสียความมั่นใจ แถมทิ้งในสิ่งที่ตัวเองรักอีก หลังจากตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันก็ต้องพยายามลืม แต่ยิ่งพยายามลืมเท่าไหร่ ยิ่งอยากทิ้งเท่าไหร่เนี่ย มันก็เหมือนปลูกฝังจิตใต้สำนึกเราว่าเราไม่อยากจะลืม เราไม่อยากจะทิ้งมันไปมากเท่านั้นครับ มันก็ต้องมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราต้องกลับมา และไอฉากนี้เนี่ยแหละครับที่ผมชื่นชอบที่สุดในเรื่อง Look Back เลย หลังจากฟูจิโนะเธอได้ทราบว่าเคียวโมโตะเนี่ย เธอเป็นแฟนคลับของตัวเอง และคอยตามอ่านคอยชื่นชมมาโดยตลอด จากไฟที่มันกำลังจะมอดอยู่แล้ว มันก็กลายเป็นลุกโชนเลยทีนี้ แล้วฉากนี้อาจารย์ฟูจิโมโตะวาดออกมาได้สุดยอดมากๆเลยนะสำหรับผมนะ มันคือฉากที่ฟูจิโนะเธอดีใจนะฮะ แล้วเธอก็วิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่มีกรอบคำพูด ไม่มีคำบรรยายใดๆ มีแต่ภาพเด็กสาวที่กำลังวิ่งกลับบ้าน พร้อมกับเต้นท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา แต่ทุกคนก็เข้าใจโดยอัตโนมัติว่า แม่งโคตรจะอิมแพกเลย ลองคิดดูสิครับว่าคนที่เก่งแล้วก็สุดยอด ที่เราพยายามไล่ตามมาโดยตลอดเนี่ย กลายเป็นแฟนคลับเราและชื่นชมเรามาโดยตลอดซะอย่างนั้น โอ้โห แค่คิดความรู้สึกมันก็เอ่อล้นไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจก็คือเราน่าจะมีการกระทำหรืออารมณ์ความรู้สึกเหมือนฟูจิโนะละมั้งครับ แล้วก็ลืมบอกนะฮะ เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะมีการสปอยจุดสำคัญ ใครที่ยังไม่ได้รับชมหรือว่าใครที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ย ก็สามารถหลีกเลี่ยงก่อนได้เลยนะครับ พอรับชมหรือไม่ก็อ่านแล้ว ค่อยกลับมารับชมคลิปนี้กันใหม่นะฮะ โอเค ถือว่าทุกคนที่อยู่ถึงตอนนี้ ผมถือว่าทุกคนรู้เนื้อหากันหมดแล้วนะครับ ถ้างั้นเรามาต่อกันเลย เรื่องราวของทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเนาะ เราจะได้เห็นเลยว่าโอ้โห ทั้งสองคนมีบุคลิกนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งไอความแตกต่างตรงนี้มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า ชั่วชีวิตนี้มันก็คงจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องกัน ทว่าทั้งคู่ถึงจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกันยังไง แต่สิ่งที่ทั้งคู่ต่างก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ จิตใจที่ทุ่มเทให้กับการเขียนการ์ตูน มันจึงชักนำให้ทั้งคู่ต้องมาพบพากัน ถึงตอนนี้ผมก็มองย้อนกลับไปนะว่า มันก็เป็นภาพที่ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าเราจะได้เห็นอะ ภาพที่ทั้งคู่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมด้วยกันก้มหน้าก้มตาเขียนการ์ตูนเรื่องเดียวกัน แถมยังประสบความสำเร็จสุดๆไปอีก จนนั่นแหละฮะผมก็รู้สึกผูกพันกับพวกเธอในที่สุด ภาพที่ทั้งคู่จับมือแล้วก็ไปเที่ยวเล่นด้วยกันในเมืองมันยังตาตึงผมอยู่เลย แต่สุดท้ายครับ มันไม่มีอะไรที่สวยหรูแล้วก็เรียบง่ายขนาดนั้น เคียวโมโตะเธอก็อยากออกไปเจอโลกที่กว้างกว่านี้โดยไม่พึ่งพาฟูจิโนะ และสาเหตุสำคัญก็คือเธออยากวาดภาพเก่งขึ้นกว่านี้เธอจึงตัดสินใจไปเรียนต่อมหาลัยครับ แน่นอนฟูจิโนะเธอก็คัดค้านสุดใจ เธอก็มีใช้คำพูดที่รุนแรงแล้วก็ทิ่มแทงใจไปบ้าง แต่ในใจลึกๆเธอก็เป็นห่วงเคียวโมโตะแหละ ทั้งคู่จึงได้แยกย้ายกัน หลังจากนั้นฟูจิโนะเธอก็ได้เป็นนักเขียนการ์ตูนเต็มตัว มีผลงานซีรีส์ยาวเป็นของตัวเองด้วย เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกเลยครับ แต่เธอก็ได้ทราบข่าวร้ายว่า เคียวโมโตะ เพื่อนสนิทที่เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทของเธอ ได้จากเธอไปแล้วครับ หลังจากนั้นฟูจิโนะเธอก็โทษตัวเองหนักมากๆนะฮะ บอกว่ามันเป็นความผิดของตัวเองที่พาเคียวโมโตะออกมาจากห้อง มันจะดีกว่าไหมที่เธอไม่เขียนการ์ตูน ถ้าวันนั้นเธอไม่ทำให้เคียวโมโตะออกมาจากห้อง เคียวโมโตะเธอก็ไม่ต้องมาพบเจอกับจุดจบแบบนี้ แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยครับ เพราะตัวเคียวโมโตะเธอเองก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณฟูจิโนะมากๆเลยนะฮะ ที่ทำให้เธอได้ออกมาจากห้อง ได้วาดรูปด้วยกันได้ไปเที่ยวได้กินของอร่อยๆด้วยกัน แล้วผมก็คิดว่าตัวเคียวโมโตะ เธอไม่เคยนึกเสียใจที่ออกมาจากห้องเลยครับ มันเป็นการ์ตูนที่สื่อความหมายออกมาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับผม การเล่าเรื่องมันดูธรรมดาธรรมดานะ แต่มันโคตรจะมีเสน่ห์เลย มูดของเรื่องก็ได้บรรยากาศที่ดีสุดๆอีกด้วย คือมันดีถึงขนาดผมไปดูมูวี่ในโรงใช่ไหมครับ แรกๆผมพอทนนะ หลังๆผมพอเลย น้ำตานี่ไหลเป็นสายน้ำ จนพี่ข้างๆเขาเหล่มองผมแล้ว ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย ฉบับอนิเมะก็ทำดีมากเช่นเดียวกันครับ ลายเส้นมูดอะไรนี่เป๊ะมากๆ จนมันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสุดยอดทั้งมังงะและอนิเมะเลย Look Back อาจจะมีการเล่าเรื่องที่เรียบง่ายธรรมดาธรรมดา ที่ว่าด้วยเรื่องราวของความฝันของเด็กสองคน แต่หลังจากที่ได้อ่านแล้ว ผมขอบอกเลยว่านี่คือการ์ตูนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น และชวนให้ใจแตกสลายด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเรื่องนี้มันมีความ real แบบ real มากๆ มันทำให้เรามองย้อนกลับไปในวันวันหนึ่งของชีวิต หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะลืมมัน แต่สุดท้ายไม่ว่าเราจะพยายามลืมมันมากแค่ไหน หรือพยายามลบมันไปสักเท่าไหร่ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำตัวเองว่าเราไม่ได้อยากลืม ไม่ได้อยากทิ้งมันไปมากเท่านั้นครับ สุดท้ายเราก็ต้องทำความเข้าใจมัน ยอมรับ และก้าวต่อไป สรุปโดยรวมแล้วนะฮะ Look Back มันคือการ์ตูนที่มันเป็นมากกว่าการ์ตูนจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่ทำให้มุมมองหรือว่าความคิดของเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แล้วก็ผลักดันให้เราใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นใครแล้วกำลังมีความฝันอะไรอยู่ก็ตาม จงพยายามและทุ่มเทให้กับความฝันนั้นอย่างเต็มที่ และขอให้ความฝันนั้นของเพื่อนๆเป็นจริง เพราะชั่วพริบตามันคือชั่วชีวิต สนุกกับมันให้เต็มที่นะครับ และนี่ก็คือ Look Back การ์ตูน One-Shot ที่ผมชื่นชอบที่สุดในชีวิต ถ้าเพื่อนๆอ่านหรือดูการ์ตูน Look Back มากันแล้วมีความรู้สึกหรือความคิดเห็นกันยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และหากว่าภายในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะฮะ ที่สำคัญก็ต้องกราบขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ เพราะการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable IX ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในคลิปนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ